สวัสดีครับวันนี้มีปัญหา เครื่องตัดหญ้ามาให้ชมนะครับ พวกเป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับ เวลากด ยางนะครับ กด เดี๋ยวผมเอา อันนั้นมาให้ดูหน่อย เวลากดน้ำมันแล้วมันขึ้นมันมันเด้งช้านะครับ นะ นะเวลายางกดนะครับ ยางกดน้ำมันเวลาเรากดเข้าไปเนี่ย มันไม่เด้ง มันไม่เด้งทันทีอย่างนี้เห็นไหม ปกติยางกดน้ำมันมันมันจะต้องเด้งดึงเด้งดึงออกมาเลยนะ แต่ถ้าไปเจอ กดแล้วนะน้ำมันก็ไม่อยากจะขึ้นไม่เด้งนะไม่ดึง นะครับ เนี่ยเหมือนเครื่องนี้นะ เครื่อง ตัวนี้เป็นสองหกศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดออกมาถ่าย ถอดครอบออกก่อนมันจะได้ชัดนะครับ มันจะได้ มองเห็นชัดหน่อย มองเห็นชัดไหมเนี่ย ในในได้คลายแล้วก็จะคลายให้ดู เวลากดแล้วมัน อ๋อ มันไม่อยากจะเด้งนะครับ เนี่ย คลายตัวนี้ออกให้เห็นดีกว่า อยากจะรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ส่วนมากทางเดินนะครับทางเดินน้ำมัน หรือเขาเรียกอะไรนะวาล์วนะครับ วาล์วปิดเปิดนะน้ำมันนะ มันตันมันก็มีส่วนนะครับ เดี๋ยว ผมคลายตัวนี้ออกกันนะครับ ถ้าคลายแล้วมัน มันสุดด้วยกันเลยไหมเนี่ย เนี่ย มันจะเอาตัวนี้ใส่ไว้กัน เดี๋ยวมันจะได้นั่น เวลากดมันจะได้ไม่โยกเยกนะครับ ได้ไหมแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวผมจะ ทำไมกล้องถึงจะลงต่ำได้เนี่ย นอนเนาะ ครับน่าจะได้นอนอย่างเงี้ย เนี่ยเวลาเรากดนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย นะ เวลาเรากดนะอันนี้ผมกดมีน้ำมันอยู่นะฮะ เวลาผมกดเข้าไปนะครับมัน มันไม่อยากจะทำงานนะเดี๋ยวผมกดกันนะเนี่ย เห็นไหม มันค่อยๆพุ่งออกมาบางครั้งเราต้องเอามือบีบเนี่ย เห็นไหม กดแทนที่มันจะเด้งดึงเด้งดึงเห็นไหม มันไม่เด้งนะครับ ต้องเอามือบีบออกมา มันบุ๋มเลยเห็นไหมครับ ปกติมันต้องอย่างนี้เนาะ ปกติอันนี้คือตัวอย่างนะครับ ปกติเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะต้อง เนี่ยมันจะต้องเด้งดึงเด้งดึงสู้มือเรานะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ยิ่งกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเนี่ย เป็นบุ๋มเลยนะครับเป็นบุ๋มเราไม่เด้งอีกแล้วลองย้ำดู จะขึ้นไหม โอ้ยิ่งแล้วเลยครับ กล้องก็ได้ เดี๋ยว กล้องก็จะล้มเพราะกล้องพี่น้อง กล้องก็จะล้มเพราะกล้องนะ เนี่ย ถอดมาดูเลยก็ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวถอดแล้วนะ ครับผม ถอดสายกันนะครับ สายมันผมก็จะใช้ อ่านะครับ อันนี้เน็กออกได้ไหม ใช้ ปลายนะครับงัดออกนะ ออกไหม ออกนะ เนี่ย เห็นไหมครับมันยังบุ๋มอยู่เลย ทำไมมันไม่เด้ง นะครับ ไม่เด้งเลย เปิดแล้วเปิดเลยนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับมันเป็นเกิดสาเหตุที่อะไร ส่วนตัวนะผม เดาเอาว่ามันน่าจะเกิดที่ลิ้นนะครับ ลิ้นตัวนี้แหละมันตันผมคิดว่ามัน มันน่าจะมีปัญหานะครับ ลิ้นตัวนี้แหละ คลายดูก่อนนะครับ พอคลายปุ๊บนะครับพอคลายปุ๊บ เหมือนมันเด้งเลยนะครับเหมือนมันเด้งขึ้นมาเลยแสดงว่า เอ่อต้องมีอะไรตันแน่ๆนะครับผมคิดว่านะ ผมคิดว่าต้องมีอะไรไปตันรูมันแน่ๆเลย ขันเข้าไปใหม่ก่อนเดี๋ยวผมจะลองบีบ บีบใหม่นะ ว่ามันจะเด้งไหม นะครับ ขันก่อนนะ เพราะผมอยากรู้ว่าถ้าเราขันเข้าไปใหม่แน่นๆนะ แล้วมันจะเด้งอีกไหมนะครับ ลองดูนะ เด้งนะครับนะไม่เด้งแล้วนะครับ ตอนแรกเด้งอยู่ กดไปอยู่เลยไม่เด้ง แต่พอผมคลาย คลายปุ๊บอากาศมันก็น่าจะเข้าไปแทนที่ พอคลายปุ๊บเราอากาศเข้าไปมันจะเด้งนะผมว่า เด้งไหม ไม่เด้ง ยังไม่เด้ง นะเด้งแล้ว นะอย่างนี้มันต้องผมเดานะผมเดานะผมไม่รู้หรอกแต่ผมเดาผมคิดว่ามันน่าจะมี ลิ้นมันน่าจะนะครับ ลิ้นมันน่าจะไม่ ไม่เปิดอะไรหรือเปล่านะครับ ลองดูก่อน คิดว่าอาการนี้เพื่อนช่าง น่าจะเจอกันหลายคนอยู่นะ อาการเนี่ย นะ อันนี้ผมรื้อแบบ มักง่ายเลยนะไม่ถอดนะครับ ไม่ได้ถอดสาย ไอ้นั่นอะ สมมุติว่าเราอยู่หน้างานนะเราขี้เกียจถอดสาย ขี้เกียจไหมเนี่ยอ๋อ อันนี้ อันนี้ก็ไม่แตกนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับตัวนี้แน่ๆเลยนะครับตัวสีชมพูเนี่ยถอดออกมาก่อนนะ ผ้าปั๊ม ผ้าปั๊มก็ ก็ดูดูดีพอพอใช้ได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองแกะตัวนี้ขึ้นมาดูกัน นะ มันตันที่ตัวนี้ไหมเพราะว่า ตัวนี้เป็นวาล์วเนาะเป็นวาล์วเป็นเนี่ย มันบีบปุ๊บมันก็จะเข้ามารูนี้แหละคิดว่า ลอง ลองดูกันนะครับ ผมก็เดาเอาเนี่ย มันจะมีรูน้อยๆอยู่เนี่ย มันจะมีรูอยู่นี่นะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่ามันเป็นรูไหมนี่เห็นไหม อยู่ตรงกลางเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันมีรูอยู่ตรงกลาง เนี่ยมันจะมีรูทะลุอยู่เนี่ย ผมแหย่ทะลุเลยอ้าวขาดซ้ำ ผมเอานี้จิ้มขาดเลยนะครับ โอ้ยเสียดายของดินะครับ โอ้ยอย่าไปทำแบบผมนะครับขาดเลยเห็นไหมผมเอานี้ ผมคิดว่าเอาเล็กๆแหย่เข้าไป โอ้ยเนาะมันฟิตเนาะเอาใหญ่ๆแหย่มันก็ ฉีกหมดเลยบัดนี้โอ้ โอ้ยเสียเลยครับตัวนี้ เนี่ยรูมันไปไหนเนี่ยรูมันไปนี่นะ รูมันก็จะมานี่แหละ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ ขึ้นสองฝั่งเดี๋ยวผมจะ เอาลองเอาลมเป่าก่อนนะครับ มีอะไรตันไหม ถ้าเกิด มันไม่มีอะไรตันมันก็ต้อง ใส่ลมก่อนครับ ออกนะ ทะลุละ ลมก็ออกดีนะน้ำมันก็ไปดีนะ ครับไปดีไปดีแล้วรูนี้ไปไหนเนี่ย รูนี้ก็ออกที่เดียวกันนี่แหละ ผมต้องได้เสียสละตัวใหม่แล้วนะ หรือว่าเอางี้ ผมถอดจากตัวนี้มาเลยดีไหมเนี่ย นะครับ น่าจะถอดจากตัวนี้แหละ ตัวนี้เป็นเครื่อง เอ่อจากอะไรไม่รู้นะได้มาจากร้านของเก่านี่นะ ไหนก็ถ่ายแล้วเปิดเลยนะครับ เมื่อกี้ไปแย่ขาดนะครับอย่าเอาอะไรไปแย่มันผมนะครับผม ขาดเลยเห็นไหม เสียเลยนะครับ ปกติลิ้นตัวนี้ก็ เห็นเขาว่ามีขายตาม Lazada นะลิ้นวาล์วตัวนี้ ก็ทุกท่านก็ลองหาดูแล้วกันนะครับว่ามัน มันมีไหมนะ ผ้าผ้าตัวนี้ แข็งแล้วนะครับตัวนี้ไม่ได้นะเนี่ยเนี่ย ตัวนี้เสียแล้วครับผมไอเนี่ย มันดูเป็นยังไงไม่รู้กระด้างกระด้างไงไม่รู้ มันไม่ มันไม่อ่อนไหวมันไม่ผิว หรือว่าเราจะเอาตัวนี้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะเอาเฉพาะลิ้นมันนะครับผม เดี๋ยวผมแกะแกะเฉพาะลิ้นเอา แกะขึ้นมาจะขาดไหมเนี่ย ได้ไม่น่าขาดนะ แกะเฉพาะลิ้นนะครับตัวเดิมผมก็เอาไปเก็บไว้ เดี๋ยวผมเอาลมเป่าใหม่ โอเค ไม่รั่วละ ดูสิ เออ นี่มีรู ไม่รูใช่ไหม โอเคนะนะ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ตัวนี้เหมือนเดิมนะ อันนี้ผมก็ได้เป่าแล้วล่ะ เอาสวมไว้เหมือนเดิมนะ ลงไหมเนี่ย เอ๊ะมันไม่ไม่เข้า เข้ายัง ยกโยกหน่อยนะ กดมันแล้วก็หมุนหมุนหน่อย น่าจะเข้าแล้วล่ะ โอเค ส่วนอื่นคิดว่าตัวไหนมี ไม่น่ามีปัญหานะพวกนี้ พวกไอ้ นี่ไหมไหนๆได้ถอดแล้วถอดเลยดีกว่า ถอดเช็คดูก่อน มันจะขาดไหมเนี่ยถ้าถอดอีกเนี่ย ถอดเช็คก่อน ตัวนี้ยังกดดีไหมลองดูก่อนนะ เอ๊ะตัวนี้รู้สึกว่าจะต่ำไปนิดนึงนะครับตัวนี้ เห็นไหม อ่ามันรู้สึกว่ามันจะต่ำกว่าหน้านี้ปกติมันต้องเสมอนี่นะ เราจะต่ำกว่าหน่อยนึงแล้วดัดมันขึ้นมาหน่อยนึงนะ เออ เยอะไหม อืม ขึ้นมาหน่อยนึงละ เดี๋ยวจะน้ำมัน หยดใส่ว่ามันยังกดไอ้ไอ้นี่อยู่ไหมนะ ว่าไอ้ตัวปิดมันยังปิดอยู่ไหม หรือว่ามัน มันปิดไม่อยู่แล้ว หยดแล้วมันต้องอยู่นะ กัน อืม อืม ได้อยู่ได้อยู่ ยังกดน้ำมันได้อยู่ตอนนี้ ไม่ โอเคนะมันยังปิดน้ำมันอยู่อยู่ครับผมนะน้ำมันยังยังยังไม่ลงไปเห็นไหม ถ้าผมกดน้ำมันก็จะหายเลยนะจากเนี้ย เห็นไหมน้ำมันหายแล้วเอาแสดงว่ามันยังได้อยู่ เป่าๆหน่อยก็ดีนะ เป่าทุกรูหน่อยก็เลยก็ได้ ได้ลื้อแล้วถ้าจะ อ่ะ ไม่มีลมอีก รูทุกรูเป่าไปเลย รูไหนอีก รูเนี่ย รูนี้มันมันมันทะลุแล้วเราไม่เป่ามันดีกว่า รูนี้ล่ะ ตัวนี้คิดว่าเป็นอะไรเนี่ย แกะมามันจะขาดไหมเนี่ย ไม่ขาด เป่าเลยดีกว่า เป็นไง แล้วเป่าเลย อากาศเนี่ยเป่าไหม อ่ะแค่นี้ก่อนครับลองดูก่อน เผื่อมัน ไม่ได้เกิดปัญหาเยอะเผื่อมันเกิดแต่เพราะลิ้น อ่ะไหนล่ะ วางไว้ไหน โอเคตรงแล้วนะครับ ตรงแล้วตรงแล้ว ตรงแล้ว เนี่ย ตรงแล้วตรงแล้ว ครับ แล้วก็เอาน็อตใส่ เดี๋ยวเราจะจะลองบีบดูนะ ขันพอประมาณนะเดี๋ยวมันจะรูด ขันขันสลับกันนะ ขันสลับ ขันตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างสลับกันไป อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะลองเอาสายเสียบดู แล้วก็กดดูเลยนะ ว่ามันจะเด้งดึงเด้งดึงมันจะ มันจะคืนไหมนะครับ อ่ะลองกดดูนะ หนึ่งสองสาม อ้าว โอ้ได้แล้ว นะ เด้งแล้วครับ น้ำมันก็ขึ้นเต็มดีด้วย ได้ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วล่ะ เพราะว่าเครื่องมันก็ติด มันมีปัญหาเฉพาะไอ้ตัวกดเนี่ยมันไม่เด้งเฉยๆเอาประกอบคืนครับผม ในที่สุดเราก็ เจอปัญหานะครับ คือ ไอ เขาเรียกลิ้นอะไรลิ้นตัดน้ำมันหรือลิ้นอะไรเนี่ยผมคิดว่านะ ผมเป่าสลายอย่างผมไม่ผมเลยมั่วไปเลยตอนนี้เลยไม่รู้ว่าอันไหนคือจำเลยมัน ผมคิดว่าน่าเป็นตัวนี้แหละ นะตัวสีชมพูที่มันอยู่ ที่มันอยู่นี่ไหม ก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้ามันทำหายแล้วก็ ฟันธงไปก่อนแล้วว่าไอ้ตัวนี้แหละ ถ้ามันไม่หายก็ว่ากันไปอีกอย่างเนาะ ได้ไหมเนี่ย ตรงไหม ตรงแล้ว ตรง ทำกลางคืนมันเลยไม่เห็น ไม่เห็นหงภาษาอีสานไม่เห็นหง ถอยกล้องออกก่อน ค่อยๆหมุน การซ่อมเครื่องตัดหญ้ามันเป็นงานแบบ ดูเหมือนจะยาก แต่ไม่ยากดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ เขาเรียกมันเป็นงานจุกจิกยังไงไม่รู้ มันก็เครื่องแค่นี้แหละแต่ว่ามันทำให้ เราปวดหัวนะครับซีเรียสไปวันๆเป็นวันสองวันเป็นอาทิตย์ก็มีนะเรื่องเครื่องตัดหญ้า เราก็มองอยู่แล้วว่าเออมันแค่น้ำมันคาบู แต่บางครั้งเราเล่นเปลี่ยนไปสัก นู่นนี่นั่นหลายอย่างมันไม่ติดเนี่ยมันก็ เป็นไปได้หลายสาเหตุนะในเรื่องเครื่องตัดหญ้า ตอบยากมากเลยนะ ลองสตาร์ทดูก่อนนะครับว่ามัน ติดไหมเพราะว่าปกติมันก็ติดอยู่ดีติดปกตินั่นแหละ เพียงแต่ว่า ยางกดมันไม่ไอ้นั่นเฉยๆ เนี่ยมันเด้งแล้ว ปิดโชค เปิดสวิตช์ยังเปิดละ ถอยกล้องหน่อยนะมันจะตีกล้อง แล้วก็ล่อน้ำมันก่อนเนาะ นะดึงน้ำมัน ก็ลอง จวดกันนะ ไม่ติด ไม่ติด มันติดอยู่หน้าแต่ก่อน อ่ะติดแล้วติดแล้ว เปิดทีนี้อ่ะ อ่ะ ไม่ใช่ไม่ได้คลายตัวนี้มันบอกเร่งมันบอก หนึ่งสองสาม อ่ะ ตอนแรกทำไมติดอยู่ ก่อนหน้านี้ สามอาทิตย์ที่แล้วมันติดอยู่เลย มาวันนี้มันเล่นแง่อะไรกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะ มีการ มีใครไปขันรอบอะไรมันบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลอง ลองลองลองปรับตัวนี้ก่อนนะครับ ปรับอยู่ด้านข้างเนี่ย อ่ามันจะต้องอยู่ที่ประมาณ รอบครึ่งนะ ตอนนี้มันเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้มันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ เราขันเข้าให้สุดก่อนนะครับ ขันเข้าให้สุดก่อน อ้าวสุดแล้ว เอ้า สุดแล้วต้องขันออกประมาณรอบครึ่งนะอากาศมันจะไม่ เป็นน้ำมันนะ ขันออกก่อน จำรอบก่อนนะ ขันก่อนนะ ผมจำไม่ได้เอาไหม หนึ่ง ก็ต้องอีกครึ่งรอบ ครึ่งรอบเนี่ยมันต้องรอบครึ่ง มันมันต้องรอบครึ่งนะ ลองใหม่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ น้ำมันขึ้นไหม อืม ไม่ติดเลย น้ำมันไม่ขึ้นว่ะ เดี๋ยวนะ ลองปิดดูก่อน กลางคืนครับไม่อยากเร่งแรง อ่า มันได้ เขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้สตาร์ทนาน ปิดแล้วมันไม่ขึ้นไม่รู้ว่าอะไรมันตันบ้าง แต่ได้เล่นเอามืออุดเราสตาร์ทไปด้วยอุดสตาร์ทไปด้วยปล่อยมืออุดปากกัน มันก็ติดนะ แต่ไม่กล้าเร่งแรงครับผมเพราะว่า มัน นั่นมันมันดึกแล้วครับผม เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะด่านะ ถ้ามันติดแล้วมันก็น่าไม่น่ามีปัญหานะมันก็น่าจะติดอีก ดับไว้ดับไว้ครับเพื่อนจะด่ามันดึกแล้ว โอเคครับผม เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวนี้ผมก็ ปรับนะครับปรับอากาศเข้ารอบครึ่งนะ แต่ว่ามาสตาร์ทแล้วมันไม่ติดนะครับก็เลยใช้มืออุดปากนะ สตาร์ทไปด้วยอุดปากปล่อยนะ มันก็ดูดมันน่าจะมีอะไรไปตันมันสักนิดนึงนะ สงสัยอยู่เข็มนะผมจะไม่ได้เร่งอะไรมันมากนะ โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ